Top Car Glass ของเราค่ะก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนะคะ นั่นก็คือเป็นการซ่อมกระจกรถยนต์นั่นเองค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่สะดวกในการจะเปลี่ยนกระจกรถยนต์ทั้งบานค่ะ เนื่องจากหนึ่งเลยค่าใช้จ่ายสูงค่ะ และสองเลยในการสั่งกระจกเข้ามาจะใช้ระยะเวลาในการสั่งนานเกินไปนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็มีอีกหนึ่งบริการในการซ่อมกระจกรถยนต์นะคะ ในการซ่อมเนี่ยเราจะคิดเป็นแผลนะคะ แผลหนึ่งเนี่ยก็ไม่เกินเหรียญสิบบาทนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะวันนี้เนี่ยเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษในการซ่อมกระจกรถยนต์นะคะหนึ่งแผลปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาท วันนี้ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น และมั่นใจได้เลยค่ะ เราใช้ในเรื่องของน้ำยา แล้วก็เครื่องมือนำเข้าจากประเทศอเมริกานั่นเองค่ะ